นะคะการเรียนการสอนการซ้อมการฝึกอบรมเปิดได้ตามปกตินะคะสิ่งที่ต้องเน้นย้ำว่า
สวัสดีครับผม นี่ครับ มื้อนี้ก็ มา ไหมาหน้าคือเก่าเนาะครับ นี่
ทุก
มาเฮ็ดกินอยู่หน้าครับ
ที่ของทุกจังหวัด
ยามมื้อแลง
บ่อนการพนัน
นี่ครับก็ได้ลิ้น
สนามชนไก่ชนวัวอันนี้ยังปิดอยู่นะคะ
ลิ้นงัวครับ
ส่วนจังหวัดพื้นที่สีเหลืองนะคะก็คือพื้นที่
ลิ้นงัวมาย่าง หอมๆเลยครับนี่
สูงสุดเจ็ดจังหวัดนะคะเขาอนุญาตให้เปิดสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะ
ลิ้นใหญ่ครับผม ถึงย่างมักย่างนำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้
จำหน่าย
ออม
สุราได้นะคะไม่เกินเที่ยงคืนค่ะ
ออมน้ำครับ ออมใส่
ย้ายย้ายไปไว้
ร้าน
ไอ้
ตรงไหน
อาหารนั่ง
ขี้เพี้ย
ก็จักละ
กินในร้านได้ค่ะแต่ว่าจำกัด
กำลังกำลังเดือดเลยเนาะครับพี่น้อง
ต่อโต๊ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าสถานบริการอาบอบนวดเปิดให้บริการได้จำกัดการใช้บริการ
มาเฮ็ดกินอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วครับ
มันในไอ้
นี่ครับ กะทิออมใส่ไอ้
มัน พอกับตู้เย็น
บักเขือเนาะ
มันตลอด
กับผัก
สนิม
นี่ครับ ใบอีลาใบกะเพราออมแซ่บๆเลยล่ะครับ พี่น้องเอ้ย ก็จะมีทอดทอดปลานิ่นน้ำครับ เฮ็ดเอ่ออยู่กินแรงอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วครับ พี่น้อง คำมาเนาะ
โอ้สอบละแปดสิบบาท
ตอนนี้กำลัง
เลย
กำลังย่างอยู่ครับ
อยู่ไหน
มาเดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อครับผม
บอกที่เจ้าไป บอกแต่มันไม่มีคนงาน
นี่ครับ อันอันที่ต่อเติมเนาะก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไปนํครับนี่
ทิ้งผมไปผมไม่ไปแล้ว
ใหม่ก็ยังไอ้ปูบ่ทันเสร็จปานใดครับ พี่น้อง
ทำเองตักเอง
ทำเองทุกอย่าง
ก็
นี่
พอเพิ่นก็
ไม่ยิ่ง
บ่มีเวลาว่างปานใดก็ต้อง
มัดเล็ก
ไถไร่ไถนาเนาะนำเนาะครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ปูน ก็ไอ้ ไอ้ยิ่งแยกปูน
เจนี่
คนเดียวกัน
ทำอะไรลูก
ผู้ชายมันบอก
หิวข้าวยัง
หน่อยผู้ชายตัวใหญ่ซื่อๆแต่ว่า
เจนี่ก็เล่นโทรศัพท์อยู่ครับพี่น้อง
เออ บอก
ครับพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้เอาบักเขือใส่แล้วครับ
การให้ยาต่างๆก็มีการลดระดับยา
เขือกระทุกเปื่อยดีแล้วครับเอาผักใส่เนาะที่นี่
เจ้านี้มันก็โทรมาบอกว่า
โอ้ยหอมคักขนาดครับ
ลงไป โอนเงินให้รถมอไซค์
ออมดินใส่
กลับมาเปียกหมดตัว
ปูใส่ขี้เพียนั่นแหละครับ พี่น้องเบิ่ง
กูจะหิวน้ำ
ให้ทางครอบครัวของท่านผู้ว่า
โอ้ย
เขาบอกก็จะลุงว่า
คักขนาดเลยครับผม
มันจะกินไม่กินบังคับให้กินอย่างเดียวนะคือว่าไล่เยี่ยวมันให้ใสให้ได้ที่สุด
นี่แหละออมดิน ของแสบเลยแหละครับ ใส่ขี้เพียหอมๆมาเดี๋ยวมากินน้ำกันเนาะครับผม
เออ
บ่กินน้ำ
มันไม่มีคนให้มันจะมีลูกฝังตะเก็ดเล็กๆอยู่
อย่างลิ้นเฮาก็
จากนี่เนี่ย
ชุกเลยเนาะครับโอ้ย
เป็นดินดำ พอเลี้ยง
สุดยอดเลยครับผม อย่างลิ้นแซ่บๆหอมเลยครับนี่มัก
มันก็กดโทรศัพท์บอกเขาว่ามาช่วยด้วยว่า
มักอย่างดีเลยครับ
พ่อเลี้ยงยิง
พอดีเลยย่างไปเนาะเขาไอ้ว่า
มันเป็นอย่างนี้
ขางัวเนาะครับ ก็เลยได้ลิ้นงัวมาเฮ็ดกินแซ่บๆครับพี่น้อง
โอ้ขา ของมันมีเท่าแก่รับของพ่อมันไม่มีเท่าแก่รับกินก็รอดตัวแบบมันแล้ว
นี่ครับ ก็ทอดปลาทูหอมนำเนาะ ทอดปลาทูหอมแล้วก็ที่ทอดทอดปลานิ่นอีกครับ
เพ่งดีเด้อ
ทอดปลานิ่นแซ่บๆจิ้มแจ่ว โอ้แนวกินเอ่อ
เมื่อสงกรานต์เนี่ยกลับมาดอก
หลายอย่างครับพี่น้อง
ที่ปกปิดข้อมูลนะคะ
มาอยู่มากินน้ำกันนะครับผมแซ่บๆ
กลับมาไม่มีเงินหลายด้วยเว้ย
อะไรยังไงบ้างวันนี้นายกรัฐมนตรีที่จะรับรับมาสอบสวน
นี่เอาก็ตั้งกระทะต่อเนาะครับพี่น้อง มาที่ทอดไอ้ปลานิ่น
ที
ทอดปลานิ่นอีกแซ่บๆแล้วครับ
ตาประกลับมาก่อนเมื่อนั้นน่ะ
อยู่ไฮอยู่หน้า
ตรงนี้ขอได้รับอะไร
มามื้อนี้ก็ค่ำเติบครับ
บ่ถ้าทำไม่ไปไม่รอดก็กลับมา
มาถึงกับมืด ก็จิเลิกงานเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศยามค่ำให้พี่น้องเบิ่ง
พอต่อแขนสักหมื่นห้าหมื่นหกมันก็พอละมั้งช่วยก็ทำมาหากินไป
มันมืดก่อน เบิ่งตอนเฮ็ดกับข้าวกินกัน
เพราะตัวเองมันไม่แข็งงานรู้อยู่
เนาะครับผม นี่ครับเอาลงแล้วครับน้ำมันร้อนๆโอ้ยทอดปลานิ่น แซ่บๆแล้วมื้อนี้จิ้มแจ่วครับพี่น้องมา เฮ็ดแนว กินแนวอยู่หลายอย่างเนาะครับมื้อนี้
ไหมหรือว่ามันคือ ช่องโหว่ของการสอบสวนโรค
อืมลิ้นย่างอันที่ย่างสุกแล้วกำลัง แฟนบ่าวเทพเพิ่นก็กำลังซอยเนาะครับผม ซิมเบิ่งจักตอนก่อน ซิมเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง
เขาไม่เป็น
มักแซ่บๆ อืม อืมคือหนุ่มเนาะ อืม หนุ่มครับพี่น้อง แซ่บๆเลย จิ้มแจ่ว แจ่วดีขี้เพียเฮา
โฆษณาอะไรอีกอ่ะ
มาครับ
อ๋อได้อีกว่า
เรื่องอะไรบ้างรู้ไหมคะในการลงทะเบียนครั้งนี้
นี่ครับพี่น้องเอ้ยกับข้าวเฮาก็
เออพ่อ
เสร็จเรียบร้อยเบิดทุกอย่างแล้วเนาะครับอืม ย่างลิ้น ทอดปลา ออมลิ้นนี่ครับแจ่ว
ลงทะเบียนก็ได้เช่น
กิน
การไม่ต้องลงทะเบียน
แซ่บๆเลยครับหลายอย่างมามากินน้ำกันครับพี่น้อง
พักเลยห้อง
แอปพลิเคชันเป๋าตังไว้แล้ว
ตับพักกับมือนี่ตา
คนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันก็ไม่ต้องลงทะเบียนถ้าสมมติเขามาพิมพ์ลงทะเบียนนะคะระบบก็จะบอกว่าถ้าไม่ต้องลงทะเบียน
แม่นั่งเลยค่ะคุณแม่
นี่แหละครับยามค่ำยามแลงมากก็เฮ็ดกับข้าวกินกันเนาะครับพี่น้อง
เข้ามา
การการ
เข้ามา
ขึ้นข้อความแบบนั้นหมายความว่าเอาวัน
เข้ามาแบบ
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆเลยเนาะ
ข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง
นี่ปลาหลาผีพอก็บ่เอาทิ้ง
ว่าตกลงเราได้หรือไม่ได้อย่างนั้นถูกไหมคะ
โอ้จะไปจริงได้ยังได้ปลาร้า
โอ้ ยจิ้มจนบ่มีหยัง
ตั้งแต่แม่เป็นยังเฮ็ดมา
ใส่น้ำปลาใส่ก็กินได้แล้ว
เจนนี่ อร่อยไหมลูก
ใส่หลายบ่ได้ใส่หลายกินมันก็แห้งคือเก่ามันกินบ่
เออเจนนี่อร่อย
อ่ะกินไหม
เบิด
วันที่ห้ากุมภาค่ะ
เอาน้ำจิ้มข้นนะพอมาใส่เอาบีบมะนาวใส่ให้เด็กข้น
นี่แหละครับผมคลิปอ่าเฮ็ดกับข้าวกินแลงมื้อนี้เนาะก็ก็สิขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับผม
มาเข้าครัวให้หลัง
อ่าสวัสดีครับ
ก็จะได้ เออมัน โอ้